ครับวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน DC Motor แล้วก็สวิตช์นะครับของสว่านไร้สาย Makita นะครับรุ่น HP457D นะครับเดี๋ยวก็มาเริ่มรับชมกันได้เลยครับ ครับเราก็ถอดน็อตออกมาเลยครับ ครับก็แกะฝาออกมานะครับ นี่ก็น็อตนะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มจากการเปลี่ยน DC Motor ก่อนนะครับ ครับก็ให้แกะนะครับตัว มอเตอร์แล้วก็ชุดเฟืองออกมานะครับ ครับเราก็จะมีตัวปรับระบบนะครับตรงนี้ครับปรับรอบนะครับระวังสปริงหายนะครับ จะมีสปริงอยู่นะครับ ครับเราก็ถอดตัวเฟืองนะครับแยกออกจากตัวมอเตอร์นะครับ พยายามอย่าให้เฟืองหลุดนะครับถ้าหลุดเราจะต้องเรียงเฟืองใหม่นะครับ อันนี้ก็วางไว้นะครับ วางไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้แกะตัว DC Motor ออกมาครับ นะครับตัวนี้เรายังใช้นะครับแกะออกมานะครับมีน็อต2ตัวนะครับ แกะออกมาเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว DC Motor 18 โวลต์ที่เสียนะครับ แล้วก็แยกออกมานะครับ ครับเราก็ใช้อะไรตัวเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะใส่ลักษณะนี้ครับจะมีรูน็อตนะครับ ครับเราก็จะได้ลักษณะนี้แล้วนะครับจากนั้นก็ผมก็จะมาใส่สวิตช์นะครับ อันนี้ก็เก็บไปก่อนนะครับ ครับสวิตช์ก็แกะออกมาเลยนะครับ ครับอันนี้ก็เรียงตามสีเดิมครับอันนี้ก็จะมีบอกนะครับมีบอกบวกนะครับบวกแล้วก็ลบแล้วก็ถอดตามสีครับแล้วก็ใส่ คืนตามสีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี ตัวคลิปล็อกตรงนี้นะครับ ครับนิดนึงนะครับกดเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นนะครับไม่งั้นมันจะถอดไม่ออกนะครับ กดเข้าไปแล้วงัดขึ้นครับ นี่นะครับ ก็ เรียงตามเดิมเลยนะครับ ก็เป็นดำนะครับแล้วก็เป็นกาวนะครับ แล้วก็เป็นสายแดงนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปเลยครับตามซ็อกเก็ตของมันนะครับ ก็จะมีช่องนะครับก็ดูให้ดีนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็มาจับสายไฟนะครับ นี่ครับ ครับก็จะมีช่องนะครับให้ใส่ตามช่องเลยนะครับแล้วก็จัดสายไฟตามล็อกนะครับ นี่ก็มีล็อกสำหรับเก็บสายไฟนะครับ ไล่มาเลยครับ สำหรับ ตัวมอเตอร์นะครับ เราจะ เอาทางด้านบวกนะครับไว้ฝั่งขวานะครับนี่ครับสายไฟจะลักษณะนี้นะครับ จะมีสองทางนะครับเราก็ต้องดูตัวนี้ให้ดีนะครับตัวนี้จะใส่สลับด้านไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่เข้ากับชุดเฟืองได้เลยครับ ใส่ตัวเฟืองให้เข้าก่อนนะครับ หมุนหาล็อกนะครับ เราได้ลักษณะนี้เราก็ใส่แล้วก็ล็อกเลยนะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะ ครับอันนี้จะเป็นด้านบวกนะครับ ให้เอามา ใส่ทางด้านนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวปรับ ก็จะใส่ให้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น เบ้ายางท้ายนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวปรับนะครับ ตัวปรับระบบนะครับ ก็จะมีล็อกของมันนะครับใส่ให้ตรงล็อกนะครับ นี่นะครับก็ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามาใส่สายเข้ากับมอเตอร์ได้เลยนะ เห็นครับ จากนั้นก็มาจับนะครับดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัว DC Motor นะครับลงล็อกหรือเปล่านะครับตัวชุดเฟืองลงล็อกแน่นดีหรือเปล่านะครับสายไฟนะครับ สายไฟหลุดหรือเปล่านะครับเช็คนะครับ เราได้ลักษณะนี้แล้วเราก็ ใส่ฝาครอบได้เลยนะครับ ก็ยังไม่ลงล็อกนะครับ นี่ก็ลงล็อกแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่น็อตเลยครับ ครับนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนตัว DC Motor แล้วก็ตัวสวิตช์นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ